เหลือเกินใครคน
คืองี้ครับผู้การไอ้ปัญหายาเสพติดเนี่ย มันเป็นปัญหาสำคัญสำหรับชาติบ้านเมือง เราต้องช่วยแก้ไขปัญหานี้นะครับ
ทะเลแถบนี้ มีเกาะเล็กเกาะน้อยนับเป็นร้อยๆแห่งล้วนแต่รับปลาทั้งนั้น ผมคิดว่าทุกหน่วยคงต้องให้ความร่วมมือกันครับ
ผมเข้าใจครับผู้การ ถ้าทุกหน่วยให้ความร่วมมือกัน เราแก้ไขปัญหานี้ได้แน่นอนครับ
ผมขอรับรองว่าทหารเรือยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
โอ้โหขอบคุณครับผู้การ
เป็นไงบ้างครับหัวหน้า เรียบร้อยดีไหมครับ
เยี่ยม ท่านผู้การให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลย
ครับ ขอโทษนะครับ ฮัลโหล ฮะ ขอบใจมาก มีข่าวจากสายรายงานมาว่าเมื่อคืนมีเรือเร็วต้องสงสัยเข้ามาในเขตแนวปะการังใหญ่ครับ ผมว่าเราลองไปตรวจดูหน่อยดีไหมครับ
ก็ดีนี่
หัวหน้าจะไปด้วยกันไหม
อ๋อแน่นอนไปดิ
ครับ
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย
ทำไมช้าจังเลยเพลินฉันรอเป็นข้าแล้วเนี่ยนายมัวแต่ทำอะไรอยู่
ผมก็วางทุ่นอยู่ไงครับ
ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันรู้ว่านายทำเสร็จนานแล้ว นายมัวแต่ดำน้ำเล่นอยู่ใช่ไหม
อยากรู้จริงอ่ะ ถ้าอยากรู้
เดี๋ยวก่อนเพลินเดี๋ยวนี้ขูดรีดฉันเหรอ
ผมไม่ขูดรีดคุณก็ได้ แต่ ท่านรองเก๋ ต้องใส่ ฟันดัด ที่เป็นเหล็กๆนะครับแล้วก็ใส่แว่นหนาเตอะสี่ตาเหมือนมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวอะครับ
อะไรติดผม
ฮะ อะไรครับ
อะไรติดผมนี่ นี่แน่ นี่เหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะ พอด รอฉันเหรอ
โอ้ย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 
อ้าว
โอ้ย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 
นี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยเป็นไรเนี่ย
สงสัย หอยแม่นฝากรักผมเขาแล้วครับ โอ้ย
สมน้ำหน้า
ยังจะส่งน้ำหน้านี่แค่นี้จะช่วยผมเจ็บไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นลมโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เจ็บโอ๊ย
เร็วๆสิเว้ย เฮ้ยชักช้าจังเว้ย เฮ้ยเรือตรวจการมาทิ้งไว้ก่อนเร็วทิ้งไว้ก่อนเร็ว ตายตาย ถ้าเจ้าหน้าที่ถามนะบอกว่าเอาเรือไปตกปลานะ ไปพวกเองทุกคนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นนักท่องเที่ยวไปครับ
ผมว่าทางไม่ดีนะ
ใครเป็นคนควบคุมเรือลำนี้
สวัสดีครับ ผมเองครับ
มาทำอะไรแถวนี้ รู้ไหมว่าแถวนี้แนวปะการังใหญ่
คือผมพานักท่องเที่ยวมาตกปลาครับ
พวกนี้เรามาตกปลา
ครับหัวหน้า <laughs> นะครับผมก็ทำมาหากินนะครับ และตอนนี้มันก็หมดฤดูห้ามล่าแล้วด้วย ผมไม่ได้ทำอะไรฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ
เอ้ยฉันไม่ได้ว่าอะไรนี่นะก็แค่ถามดูเท่านั้นเอง แล้วมาแถวเนี้ยเห็นเรืออะไรแปลกปลอมบ้างไหม
ไม่มีหรอกครับ มีแต่เรือเล็กอะครับ ของชาวบ้านแถวนี้ทั้งนั้นแหละครับ
เอา ไปนะ
หัวหน้าครับ ผมว่าเรือนั่นน่ะมันดูแปลกๆนะครับ
คนแถวเนี้ย ไม่ตกปลาด้วยเรือใหญ่แบบนี้หรอก ไล่พวกนั้นก็ไม่ใช่นักท่องเที่ยวด้วย
หัวหน้าหมายความว่า
ผมว่า คนจะมีเรือแบบนี้ได้ ต้องมีผู้หนุนหลัง คุณจะจามสืบดูให้ดีเถอะ แล้วคุณจะรู้ว่าผู้หนุนหลังนั้นเป็นใคร
ครับหัวหน้า
โอ้ย
คุณช่วยผมหน่อยดิ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่มีทางฉี่รดขานายเด็ดขาด พูดอะไร
โห ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมให้หยิบตะกั่วให้หน่อย
อ้าว แล้วทำไมนายไม่ต้องใช้ยาวิเศษเหรอ
ผมโดนจนเคยแล้ว แต่คนไม่เคยต้องใช้ยาพิเศษ
นายมันขี้โกง ทีตอนฉันนะต้องโดนฉี่นายทีตอนนายถึงต้องโดนบ้างเลย อ่ะ
เจ้าคิดเจ้าแค้นจริงๆนะคุณเนี่ย เอางี้ไหม ผมให้คุณฉี่ใส่แผลผมคืน
นายนี่มัน ลามกเข้าขั้นโรคจิตแล้วเนี่ย เรารีบๆทำจะได้หาย โอ้ย
ไอ้ โอ้ย
ไง
หลุดแล้ว โอ้ ฟ้ามืดมาแล้วคุณกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวมีพายุแน่ๆ เอาเดี๋ยว นี่ ใจคอจะไม่พยุงผมเลยหรือไงผมเจ็บอยู่นะเนี่ย
อะไร ไม่ได้ขาด้วนซะหน่อยเดินเองสิ
หืม คนใจจืด ที่ผมจะอุ้มขึ้นเรือเลยนะ โอ้ย
ก็ได้ เดี๋ยวฉันช่วยพยุงนะ มา นี่ ไหวไหม ไหวนะ
เฮ้ยคุณ นี่เล่นวิธีนี้เลยเหรอ ได้ นี่แน่
ก็คราวที่แล้ว นายปล่อยฉันตกน้ำทำไมล่ะ
ใครคนหนึ่งที่แสนดี คนที่ไม่รักจริง
ทำไมผมจะจับคุณไม่ได้
ที่จะไม่ทอดทิ้ง
พี่ชาญ
ไม่ทำให้ ใจ ใครคนหนึ่งที่รักกัน แม้จะนานเท่าไร ก็ยังเฝ้าห่วงใย ก็ยังไม่ห่างกัน